สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน วันนี้วิชาภาษาอังกฤษเสริม หัวข้อเรื่อง Verb to be ความหมายของ verb to be คือ กริยากลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นได้ทั้งกริยาหลักและกริยาช่วย Verb to be อันนี้อยู่ในเทนส์ปัจจุบัน present form ในรูปของประโยคบอกเล่า affirmative จะมีสองแบบ full form short form full form คือแบบเต็ม short form คือลดรูป I ใช้คู่กับ am he is she is it is you are we are they are อันนี้คือแบบเต็มนะคะ ส่วนแบบย่อหรือลดรูป เราจะลดรูป am เหลือเพียง apostrophe m ดังตัวอย่างนี้นะคะ ส่วน is เราจะลดรูปเป็น apostrophe s ก็ดังตัวอย่าง he she is นะคะ ส่วน are เราจะลดรูปเป็น apostrophe re ดังตัวอย่างนี้นะคะ เหล่านี้คือการใช้ verb to be ในประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปเราจะไปดูประโยคปฏิเสธ negative คือปฏิเสธนะคะคำว่าปฏิเสธ แสดงว่าความหมายไปในทางลบ แปลว่าไม่คำว่าไม่ในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า not นะคะ ซึ่งหลักการง่ายๆเลยก็คือเอาคำว่า not มาเติมที่ท้าย verb to be นะคะ ก็จะเป็น I'm I am not he is not she is not it is not you are not we are not they are not นะคะ ส่วนในรูปของแบบลดรูป I am not อันนี้ไม่ต้องลดอะไรนะคะ เราเติมลงไปได้เลย เป็นข้อยกเว้น ส่วน is กับ not บวกกัน จะเท่ากับ isn't นะคะ คำนี้อ่านว่า isn't นะคะ ก็จะเป็น he isn't she isn't it isn't นะคะ ส่วน are are not นะคะ จะเป็น aren't แบบนี้นะคะ aren't aren't ก็จะเป็น you aren't we aren't they aren't นะคะ ต่อไปเราจะไปดูบทอาขยาน verb to be ค่ะ บทอาขยาน verb to be กล่าวไว้ว่า verb to be มีคำว่า is am are เป็นกริยาช่องหนึ่งพึงจำไว้ he she it ใช้คู่ is am คู่ I are นั้นไซใช้คู่ you we they คนคนเดียวของสิ่งเดียวเราใช้ is มันเป็นกฎกำหนดมาอย่าสงสัย คนสองคนของสองสิ่งยิ่งขึ้นไป จงวางใจใช้ are อย่าลังเล ในบทอาขยานนี้นะคะ เขากล่าวถึง verb to be ซึ่งก็คือ is am are ซึ่งเป็นกริยาช่องที่หนึ่ง เขาบอกว่า he she it ใช้คู่กับ is am เนี่ยต้องคู่กับ I are คู่ you we they คนคนเดียวของสิ่งเดียวเราใช้ is คนคนเดียวของสิ่งเดียวเราใช้ is ให้นักเรียนโฟกัสที่คำว่า is นะคะ is จะใช้กับคนคนเดียวหรือของสิ่งเดียว สังเกตง่ายๆ ถ้ามีชื่อคนมาโดดเดี่ยว อย่างเช่น Tom Tom มาคนเดียว แสดงว่าเราต้องใช้ Tom is ถ้าของสิ่งเดียวล่ะคะ อย่างเช่น a pen is ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นของสิ่งเดียว เพราะว่ามี article a ซึ่งแปลว่าหนึ่งนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าคนสองคนของสองสิ่งยิ่งขึ้นไป คนสองคนสองสิ่งนะคะ ให้โฟกัสที่คำว่าสอง ให้ใช้ are ถ้าเป็นชื่อคนก็จะต้องมีสองชื่อ ยกตัวอย่างเช่น Tom and Jerry Tom and Jerry เรารู้ได้ไงว่ามีสองคน หนึ่งเลยล่ะ มีชื่อคนสองคนและมีคำว่า and เชื่อม เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องใช้ are นะคะ ต่อมา ของสองสิ่ง ของสองสิ่ง ถ้าของสองสิ่งอันนี้ง่ายค่ะ ก็คือการทำให้มันเป็นพหูพจน์ อย่างเช่น ปากกา ปากกาถ้ามีมากกว่าหนึ่งด้าม เราจะเติมอะไรให้มันคะ เติม s ก็จะเป็น pen are แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หลักการใช้ verb to be จะมีอยู่ สอง ข้อหลักๆนะคะ หนึ่งเลยก็คือใช้เป็นกริยาหลัก ซึ่งเวลาเราใช้เป็นกริยาหลักเนี่ย มันก็จะมีอยู่ สาม แบบย่อย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แบบแรกคือ verb to be ตามหลังด้วยคำนามจำไว้นะคะคำนาม ตัวอย่างประโยคเช่น Sarah is an English teacher. Sarah is an English teacher. Sarah เนี่ยเป็นชื่อคนนะคะ เป็นชื่อผู้หญิง ถ้าเทียบกับ subject pronoun จะได้เป็น she ซึ่งประธานที่เราต้องใช้ ซึ่งเป็นคนคนเดียวเราใช้คู่กับ is ถูกต้องค่ะ ส่วนคำนาม คำนามของประโยคคือคำว่า English teacher ซึ่งเรารู้ได้ไงว่าเป็นคำนาม เพราะว่ามีคำว่า an an ซึ่งแปลว่า ซึ่งเป็น article นำหน้า ความหมายของมันคือหนึ่งก็คืออยู่นำหน้าคำว่า English teacher ก็คือ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษหนึ่งคนนะคะ ต่อไปค่ะ แบบที่สองที่ใช้ในที่ใช้ verb to be เป็นกริยาหลักนะคะ จะต้องตามหลังด้วยคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์เนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า adjective นะคะ adjective ก็คือคำคุณศัพท์เนี่ยเป็นคำที่บอกลักษณะสิ่งต่างๆ ตัวอย่างประโยคนะคะ Sam and his brother are tall. Sam and his brother are tall. Sam his brother แสดง Sam หนึ่งคนละ มี and เชื่อม แสดงว่ามากกว่าหนึ่ง ต้องใช้ are นะคะ Sam และน้องชายของเขา are tall. Tall เป็นคำคุณศัพท์นะคะ Tall คือคำคุณศัพท์ซึ่งบอกลักษณะสูง เพราะฉะนั้นใช้ verb to be ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ verb to be ที่ตามหลังที่ตามหลังด้วยคำบุพบทนะคะ คำบุพบทภาษาอังกฤษเราใช้คำนี้ค่ะ preposition prepositions คำบุพบทคือคำบอกสถานที่นะคะ หรือว่าบอกสิ่งของอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ซึ่งตัวอย่างประโยคเขาให้มาว่า I am at home on the weekend. I am at home on the weekend. I'm at home on the weekend. อันนี้คือประโยคเดียวกันนะคะ ครูแค่อยากจะให้หนูรู้เฉยๆว่าเอ่อ am กับ am am แบบเต็มกับแบบลดรูปมันใช้เหมือนกัน คำว่า I am คือฉันอยู่ คำที่แปลว่าที่ ซึ่งเป็นคำบอกสถานที่ก็คือคำว่า at at เนี่ยนะคะ at เนี่ยคือคำบุพบทนะคะ ซึ่งแปลว่าอยู่ที่ home คือบ้าน ฉันอยู่ที่บ้านในวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ ต่อไปการใช้ verb to be แบบที่สองก็คือใช้เป็นกริยาช่วย ช่วยยังไง ช่วยให้กริยาแท้เป็นไปตามโครงสร้างทางไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ โดยเราจะใช้ verb to be ใน continuous tense นะคะ continuous เนี่ยคำนี้แปลว่าดำเนินอยู่ ซึ่งให้เห็นว่ากำลังทำอะไรอยู่ ตัวอย่างประโยคเช่น They are singing at church at this time. They are singing at the church at this time. อันนี้ที่ยกมาสองแบบก็คืออยากให้นักเรียนเห็นความแตกต่างเวลาเราใช้ซึ่งมันไม่ได้ต่างกันมาก มันแค่ลดรูปกับไม่ลดรูปเท่านั้นของ verb to be นะคะ ซึ่ง are ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น verb ช่วย ช่วยแปลว่ากำลังร้องเพลงอยู่ที่โบสถ์ อันนี้คือหน้าที่ของ verb ช่วยในโครงสร้าง continuous tense นะคะ ช่วยแปลให้ช่วยทำให้ verb แท้นะคะ แปลว่ากำลังทำอยู่ ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องของ verb to be ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย